คืนหลอนเล่าผี วิญญาณปอบล้างแค้น เรื่องเล่าในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในหุบเขาลึกติดขอบชายแดนอันห่างไกล หลายปีที่ผ่านมาชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ยังคงใช้ชีวิตสุขสงบมาโดยตลอดจนกระทั่งมีข่าวลือเกี่ยวกับวิญญาณร้ายที่ชาวบ้านเล่าต่อๆกันมา ว่ามีชาวบ้านบางคนไปหาของป่าแล้วเกิดหลงเข้าไปเจอศาลที่สะกดวิญญาณของมันเอาไว้ มันพยายามปรากฏตัวและแผลงฤทธิ์ความน่ากลัวใส่ชาวบ้านจนต้องพากันวิ่งหนี เช้ามืดวันหนึ่งนายทศพ่อของบัวออกเดินทางไปล่าสัตว์ในป่าท้ายหมู่บ้าน เพื่อมาทำกับข้าวต้อนรับการกลับมาเยี่ยมบ้านของลูกสาว ในวันนั้นเขาเดินทางหาสัตว์เท่าไหร่ก็ไม่มีสัตว์มาให้เห็นเลยสักตัว สัตว์ป่ามันหายไปไหนกันหมดนะ แม้กระทั่งนกก็ไม่มีสักตัวมันช่างแปลกจริงๆเขาเดินลึกเข้าไปที่เนินเขาสูงขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นเขาก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มข้างต้นไม้ใหญ่ นายทศก้มตัวลงอย่างช้าๆและเพ่งมองไปอย่างเงานั้นเผยให้เห็นดวงตาข้างหนึ่งเบิกโพลงเขาดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอสัตว์ไปทำอาหารสักที นายทศค่อยๆเล็งกระบอกปืนไปยังเป้าหมาย จากนั้นก็ลั่นไกลปืนไปอย่างมั่นใจ กระสุนปืนถากเข้ากับต้นไม้ไปอย่างฉิวเฉียดมีเงาดำบางอย่างสลายหายไปในอากาศ นายทศเร่งฝีเท้าเดินเข้าไปดูที่หลังต้นไม้นั้นแต่กลับไร้วี่แววสิ่งมีชีวิตใดๆเห็นเพียงแต่ศาลไม้เก่าที่พันด้วยสายสิญจน์ จนกระทั่งเหลือบไปเห็นรูปปั้นหินสลักแตกเป็นเสี่ยงๆด้วยกระสุนปืนของเขาเอง นายทศผงะถึงกับหน้าถอดสี เสียงหัวเราะเยาะโหยหวนลึกลับดังขึ้นทั่วบริเวณป่าที่นายทศยืนอยู่ เขาได้แต่ตกใจและรีบวิ่งหนีกลับไปที่หมู่บ้านทันที เสียงหัวเราะชวนหลอนดังระงมไม่ขาดสาย วิญญาณปอบสะใจที่มันได้ถูกปลดปล่อยจากการกักขังมาอย่างยาวนาน มันรอวันกลับคืนมาแก้แค้นคนในหมู่บ้าน เสียงกระซิบเรียกชื่อชวนขนหัวลุกถูกพูดถึงกันทั่วในหมู่บ้าน ว่ามันคือ วิญญาณปอบที่เคยมาสร้างความวุ่นวายในหมู่บ้านเมื่อนานมาแล้ว จึงมีคำสาปโบราณที่เล่าขานสืบต่อกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย หากผู้ใด ทำลายรูปปั้นในศาลที่สะกดวิญญาณของมันไว้ จะต้องเจอกับการล้างแค้น เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกหลงลืมไปตามกาลเวลา แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง บัวหญิงสาวผิวขาวตาคมเธอเป็นคนจิตใจดีและอ่อนโยนเธอเพิ่งกลับมาจากการไปทำงานในเมืองเพื่อมาหาพ่อที่หมู่บ้านในช่วงวันหยุดยาว ยามค่ำคืนในหมู่บ้านอันเงียบสงบ ชาวบ้านรีบปิดบ้านเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ บัวฝันแปลกๆรู้สึกเหมือนเธอถูกดึงเข้าไปยังศาลศาลหนึ่งที่อยู่ในป่าลึกซ้ำแล้วซ้ำเล่าบรรยากาศเงียบสงัด บัวเห็นพลังงานแสงสีแดงมาจากศาลเก่าๆที่อยู่ตรงหน้าทันใดนั้นเองพลังงานแสงสีแดงก็พุ่งตรงมาที่บัว ก่อนที่เธอจะสลึมสลือรู้สึกตัวจากภวังค์ความฝันบัวลืมตาขึ้นมาเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอ เสียงกรีดร้องดังไปทั่วหมู่บ้าน กลายเป็นพ่อของบัว เสียชีวิตในสภาพที่น่ากลัว ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาเอาชีวิตไป คนในหมู่บ้านต่างพากันสงสัยว่าอาจเป็นวิญญาณปอบที่ลงมือทำเช่นนี้ ในขณะที่เลอลูกชายคนเดียวของผู้ใหญ่บ้านไม่เชื่อว่าเป็นวิญญาณของปอบ เขาได้ตะโกนออกไปกลางหมู่บ้าน ข้าไม่เชื่อเท่าไหร่นะข้าจะตามหาความจริง เลอไม่ชอบใจที่ชาวบ้านต่างพากันลือว่ามีวิญญาณปอบเข้ามาในหมู่บ้านเขาเชื่อว่ามีใครบางคนแกล้งปล่อยข่าวลือเพื่อหวังผลบางอย่าง ยายเครือหันมามองหมออาคมที่มีสีหน้าวิตกกังวล หมออาคมเป็นคนแรกที่เริ่มสงสัยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านอาจเกี่ยวข้องกับวิญญาณปอบชั่วร้ายที่กลับมาอาละวาดคนในหมู่บ้านก็เป็นแน่ บัวรู้สึกว่าตัวเองต้องมีส่วนเกี่ยวข้องบางอย่างถึงถูกคุกคามอย่างลึกลับเช่นนี้ เธอตัดสินใจถามหาความจากยายเครือเพราะยายเครือมักเล่าเรื่องราวสยองขวัญเกี่ยวกับพิธีพิศวงต่างๆให้กับคนในหมู่บ้านฟัง จนได้รับฉายาว่าคนเฒ่าผู้เฝ้าคำสาปและยายเครือเป็นหนึ่งในผู้ที่รู้จักเส้นทางไปยังศาลวิญญาณปอบที่ซ่อนอยู่ในป่าลึก
ทำไมฉันถึงฝันแปลกๆอยู่บ่อยครั้ง ในฝันมีเสียงเรียกชื่อฉันซ้ำๆ และพาฉันไปยังศาลเก่าๆ ที่ตั้งอยู่ป่าแห่งหนึ่ง มีแสงสีแดงฉานพุ่งตรงมาที่ฉัน มันเกี่ยวข้องอะไรกันไหมจ๊ะยาย ช่วยบอกฉันทีได้ไหมจ๊ะ
ยายเครือตอบกลับว่า เจ้ามีบางสิ่งที่มันต้องการ และมันจะไม่ยอมหยุดจนกว่าจะได้วิญญาณของเจ้ามาครอง บัวไม่เข้าใจที่ยายเครือเล่ามากนัก เธอเริ่มฝันร้ายซ้ำๆทุกคืน ในความฝัน บัวเห็นร่างคล้ายหญิงสาวสู้ผอม เนื้อตัวดำเปรอะยืนอยู่ข้างศาลเก่าๆในป่ามืด เสียงเรียกโหยหวนลอยตามสายลมมา บัว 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 บัวเห็นพ่อของเธอเดินเข้าไปในป่าลึก จากนั้นพ่อของเธอก็หยุดอยู่ตรงหน้าศาลไม้เก่า เล็งปืนขึ้นไปที่รูปปั้นนั้น เสียงปืนก็ดังขึ้น บัวตกใจตื่นจากฝัน เธอมองออกไปทางหน้าต่าง ทอดยาวไปที่ป่าท้ายหมู่บ้าน นึกถึงสิ่งที่เธอฝันถึงพ่อ หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ในป่านั้น แต่แล้วสายตาของเธอกลับเห็นหมออาคมเดินเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้าน เป็นทางเดียวกับเสียงเรียกนั้น บัวครุ่นคิดว่าหมออาคมอาจจะรู้เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นได้ เธอจึงตัดสินใจตามหมออาคมเข้าไปในป่านั้นด้วย ถึงกระนั้นเธอก็เห็นเลอแอบตามหมออาคมไปติดๆเช่นกัน บัวรีบสาวเท้าตามทั้งสองคนไปให้ทันการ อากาศเริ่มเย็น หมอกเริ่มลงบางๆ ไร้เสียงสัตว์ใดๆ บรรยากาศเริ่มวังเวง จนทันใดนั้น หมออาคมก็หยุดเดินที่ข้างต้นไม้ใหญ่ และมีทีท่าตกใจที่เห็นรูปปั้นในศาลนั้นถูกทำลาย ใครกันที่มาทำเช่นนี้ จะพากันวิบัติทั้งหมู่บ้าน หมออาคมก้มเก็บรูปปั้นที่แตกขึ้นมาประกอบกัน แล้วพันด้วยสายสิญจน์ เขาเริ่มท่องคาถารายมนต์เพื่อทำพิธีกรรมบางอย่างกับรูปปั้นนั้น บัวชะงักตกใจ เมื่อเห็นศาลนั้นคล้ายกับที่อยู่ในฝันของเธอ หรือแท้จริงแล้ว พ่อของเธอเป็นคนทำลายมนต์สะกดวิญญาณนั่นเอง แต่ยังไม่ทันที่หมออาคมจะเริ่มทำพิธีเสร็จ เสียงเกรี้ยวกราดก็ดังขึ้น เลอโผล่ออกมาเผชิญหน้ากับหมออาคม อ๋อนี่ท่านนี่เองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ชาวบ้านต่างพากันลือกัน เขาคิดว่าหมออาคมพยายามหลอกลวงผู้คนในหมู่บ้าน จึงเริ่มมีปากเสียงกัน จนสุดท้ายหมออาคมยอมสารภาพว่าเขาเป็นคนสะกดวิญญาณปอบนั้นไว้เมื่อสามสิบกว่าปีก่อน ข้าเองที่ทำพยายามกักขังวิญญาณของปอบเอาไว้เพื่อความสงบของหมู่บ้าน แต่ตอนนี้มีคนมาทำลายรูปปั้นสะกดวิญญาณของปอบนั่นลง ทำให้มันออกอาละวาดและจะกลับมาแก้แค้นคนที่ทำกับมันเอาไว้ ตอนนั้นเจ้ายังเด็กมากนักจึงไม่รู้ภาษีภาษา แล้วข้าจะเชื่อเรื่องงมงายพวกนี้ได้ยังไง เลยยังไม่ปักใจเชื่อมากนักหมออาคมจึงเล่าต่อว่า แท้จริงแล้ววิญญาณปอบตนนี้คือลูกสาวของยายเครือช่วงเวลานั้นวิญญาณปอบตนเดิมใกล้จะหมดอายุขัยลงมันจึงหาร่างใหม่ที่สมบูรณ์จนมาพบกับลูกสาวของยายเครือ มันค่อยๆแทรกซึมและเข้าสิงร่างโดยหลอกให้กินของดำ คนในหมู่บ้านต่างพากันหวาดกลัวว่าจะมาทำอะไรกับลูกของตนเองจึงปลุกระดมไปจับลูกสาวของยายเครือเอาไว้และนำมาสังหารในป่าแห่งนี้วิญญาณปอบจึงโกรธแค้นข้าจึงต้องทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้ด้วยคำสาป ไม่เข้าใจเหรอ บัวเมื่อรู้ความจริงก็ยิ่งตกใจ แต่เธอรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างดีกว่าปล่อยให้มันเป็นไปเช่นนี้บัวจึงตัดสินใจ เดินเข้าไปขอให้เลอและหมออาคมพาเธอไปหายายเครือเพื่อขอความช่วยเหลือ บัวถามยายเครือว่า
พ่อของฉันเคยอยู่ในกลุ่มของชาวบ้านที่ตามไล่ฆ่าลูกสาวของยายใช่ไหมจ๊ะ
ยายเครือน้ำตาไหล ได้แต่ตอบกลับว่า ข้ารู้ว่าวิญญาณปอบที่ออกอาละวาดต้องการแก้แค้นคนในหมู่บ้าน รวมถึงพ่อของเจ้าข้าไม่อยากให้เจ้าเข้าไปยุ่งเพราะกลัวจะเป็นอันตราย บัวได้แต่ครุ่นคิดและบอกกับทุกคนว่าเธอต้องการให้ทุกอย่างจบสิ้นโดยเร็วที่สุด ค่ำคืนถัดมาพวกเขาทั้งสี่คนตัดสินใจกลับไปยังศาลวิญญาณปอบนั่นอีกครั้งเมื่อเข้าไปในอาณาเขตของมันบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเย็นเยือกมากขึ้น เสียงลมพัดผ่านใบไม้เสียดสีกรีดร้องวังเวงทั่วทุกมุมมืดเหมือนมีดวงตาจับจ้องอยู่รอบๆพวกเขา ทุกคนช่วยกันกางสายสิญจน์รอบศาลไม้และรวมตัวกันหลังหมออาคม หมออาคมเริ่มร่ายคาถาเรียกวิญญาณ ลมเริ่มแรงขึ้น ร่างของวิญญาณปอบก็มาปรากฏกายต่อหน้าทุกคน ดวงตาที่แดงกล่ำมันแผดพลังความโกรธแค้นที่กักขังมันไว้ให้ทุกข์ทรมานมานานหลายปี มันไม่ยอมที่จะให้ถูกจับอีกต่อไป มันกรีดร้องปล่อยพลังเสียงแสบแก้วหูให้ทุกคนปั่นป่วนหมออาคมเริ่มร่ายคาถาปะทะสู้กับพลังแห่งความโกรธของวิญญาณปอบนั้นอย่างไม่มีใครยอมใคร ยายเครือรู้สึกผิดที่ในอดีตไม่สามารถปกป้องลูกสาวของเธอได้ ยายเครือจึงพยายามร้องขอให้ลูกสาวของเขาหายโกรธเพราะเธอได้ล้างแค้นมามากพอแล้ว ได้โปรดหยุดเถอะลูกอย่าได้สร้างเวรกรรมต่อกันอีกเลย พวกมันทำให้ข้าต้องมาถูกจองจำที่นี่ข้าจะกินพวกมันให้หมดทุกคน <laughs> วิญญาณปอบตอบด้วยเสียงกล้าวมันยิ่งทวีคูณความโกรธมากขึ้นร่างของมันขยายสูงใหญ่ แขนขายืดยาว มันกรีดร้องเสียงแสบแก้วหูโจมตีทุกคนด้วยพลังมหาศาลอีกครั้งจนสายสิญจน์ขาด ทุกคนกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง หมออาคมต้องรวบรวมสติพยายามทำพิธีสะกดวิญญาณให้สำเร็จ เลอกับบัวต้องพยายามช่วยกันตรึงสายสิญจน์กันใหม่ แต่ทว่าทุกคนเริ่มอ่อนแรงจากการต้องฝืนสู้กับมวลพลังงานที่จะเข้าทำร้ายพวกเขา หมออาคมก็ยังทนกับพลังงานความแค้นที่รุนแรงของมันไม่ได้วิญญาณปอบได้ทีพุ่งเข้าสิงร่างของบัว มันพยายามกัดกินร่างของเธอ บัวรู้สึกเจ็บปวดทรมานทั่วร่างกายเธอได้แต่คิดว่าต้องจบความแค้นนี้ลงให้ได้โดยรับคำสาปนี้ไปแทนทุกคนจะได้สงบสุข เธอตั้งจิตด้วยความเมตตาเอ่ยกล่าวคำขอ
ข้าขอเลือกกลายเป็นผู้เฝ้าศาลแห่งนี้ต่อไปแทนเจ้า เพื่อรักษาความสุขสงบของหมู่บ้าน ขอให้เจ้าไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะ
ในท้ายที่สุดเมื่อบัวกล่าวคำปฏิญาณว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบในบาปที่เกิดขึ้นแทนทั้งหมด วิญญาณปอบก็ค่อยๆสิ้นฤทธิ์ลงและจางหายไปในอากาศโดยพลัน รุ่งเช้าหมู่บ้านได้กลับคืนสู่ความเงียบสงบแต่ในความสงบนี้ทุกคนต่างรู้ดีว่าบัวได้เสียสละตัวเองเพื่อปกป้องชะตากรรมของหมู่บ้าน ยายเครือทำบุญใส่บาตรให้กับลูกสาวและครอบครัวของบัวเพื่อให้ทุกคนได้พ้นทุกข์ในอนาคต จะมีใครสักคนต้องเผชิญกับมันอีกก็ไม่มีใครรู้แต่ยายเครือเชื่อว่า จะไม่มีเหตุการณ์เลวร้ายอะไรเกิดขึ้นอีกต่อจากนี้เพราะบัวเป็นคนจิตใจดีและอ่อนโยน สักวัน เธอจะได้หลุดพ้นจากการจองจำนี้ด้วยความดีของเธอ โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ